เธอคนเดียวที่เข้ามาให้ฉันได้รักเป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาแล้วทำให้ฉันได้รู้จักว่ารักนั้นคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป
မင်္ဂ လာပါ
မင်္ဂလာ ပါ Perth ครับ
Santa ครับ
มาพบกับพวกเราทั้งสองคนได้ที่งานเทศกาล Thai Festival 2025 in ย่างกุ้งนะครับที่จัดขึ้นโดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้งด้วยกันนะครับ
ครับ พวกเราทั้งคู่นะครับมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะครับ โดยในงานนะครับจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ อาหารสินค้ารวมถึงของที่ระลึกของศิลปิน GMMTV ด้วยนะครับ
นี่เรายังมีเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนๆด้วยนะครับ ในช่วงการแข่งขันประกวดร้องเพลงไทย โดยชาว Myanmar รอบ semi-final ของ T-Pop Star Challenge Myanmar Season 2ครับ
ในวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2568 นะครับ ที่ห้องบอลลูม โรงแรมโนโวเทลย่างกุ้งแม็กซ์ ติดตามรายละเอียดของงานได้ที่นี่เลยนะครับ
แล้วพบกันนะครับ
พบกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย